อัปเดตข่าว Wer News กับผมบอสยานภัทรครับ ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าตกใจเลยครับ หลังจากที่ทางด้านองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมกได้มีการออกมาประกาศว่าพนักงานและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ให้บริการกับประชาชนที่โดยสารรถประจำทางติดเชื้อโควิด -19 โดยพนักงานที่ติดเชื้อโควิด -19 24 รายเนี่ยประกอบไปด้วยพนักงานเก็บค่าโดยสาร 12 ราย ปฏิบัติหน้าที่ประจำรถเมล์สาย 23 32 11 22 สาย 3 สาย 84 สาย 511 สาย 36 สาย 65 สาย 505 สาย 516 สาย 134 นอกจากเจ้าหน้าที่เก็บค่าโดยสารแล้วยังมีคนขับรถเมล์อีก 9 รายที่ติดเชื้อโควิด -19 โดยเป็นเจ้าที่ประจำรถสาย 136 สาย 4 สาย 5162 ราย สาย 134 2 ราย สาย 138 สาย 195 และสาย 18 นอกจากนี้ยังมีนายท่าอีก 1 ราย ปฏิบัติหน้าที่ประจำรถเมล์สาย 25 และเจ้าหน้าที่ธุรการอีก 2 รายที่ติดเชื้อโควิด -19 อย่างไรก็ตามครับทางด้านของขสมกก็ได้มีการออกมาประกาศว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของก่อนและหลังให้บริการมีการฉีดยาฆ่าเชื้อพ่นทั่วทั้งคันรถเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่พี่น้องประชาชน